สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Minecraft วันนี้ที่เราค้างไว้กันคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าจะสร้างบ้านคลิปนี้จะมาสร้างบ้านกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็ กลับไปบ้านก่อนครับ ผมเดิน มาตัดไม้ เดี๋ยวน้องผมก็มาช่วยสร้าง ผมเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งตื่น
อะไรเนี่ยลาวา
ไปเลยครับ
อยู่ไหนอ่ะ
ที่บ้านแล้ว กินอาหารก่อน
ตรงนั้นอ่ะ
ไปครับ แล้วผมจะไปเอาไม้ครับ
ไม้แปรรูปหมดเลยใช่ปะ
เอ้ยไม่ใช่ ใช่ นี่
ไม่เอาไม้ธรรมดาใช่ปะ
ใช่ มันมีไม้อยู่แล้ว
สร้างกี่ชั้นดีอะ
บ้านนี้ก็จะสร้างประมาณ
สี่ชั้น อ๋อ ประมาณกี่ชั้นเดียว เราตัดไม้กันเยอะเนี่ย
โอ้โห ตัดไม้เยอะ
ยังไม่เยอะยังไม่หมดเลยนะ
ไป ทำอะไรอ่ะ
ได้อย่างเยอะ ก็ทำไม่ได้ไง ประมาณกี่ชั้นน่ะ กองเก็บไม้โอเค
เอา2ชั้น
ไม่เอาสองชั้นดิหลายๆชั้นน่ะ
ไปเลย
ได้ไม้มาโคตรเยอะเลย
เอาเก็บไว้ที่ตัวเองเลยดิ
ทำไมอ่ะ
ก็จะสร้างแล้วน่ะ
บังรับสร้างเองอ่ะ
ลองช่วยสร้างด้วยดิ
จะตายบังรับอ่ะ บังรับก็บอกไปดิ จะตายบังรับจะเอาเอง อันนี้ลาวานะบ่อทิ้งขยะ นี่คือบ่อทิ้งขยะ ระวังตกบ่อนะ
มาสักชุดหนึ่ง
อุ๊ย
อันนี้น่าจะพอ อ่ะ
เอาบังรับเอาอันนี้ไปอีก
ไปหาวิวก่อน
ฮะ
ไปหาวิวปะ
ไปหาเลยนะ
หาวิวทำบ้าน
อุ๊ยโทษนะ
อะไร มัน เหมือนมดกัด ตีไม่เข้า
ทำบ้านหลายๆชั้นเลยมีไม้ตั้งเยอะ3ชั้นพอปะล่ะ
ทำตรงไหนน่ะ
เอ้า
ทำตรงไหน
อุ๊ยอาหาร มีแอปเปิลอันเดียว
หาทำตรงไหนลอม
ไม่รู้อ่ะ
ช่วยเลย
วิวดูหมู่บ้าน NPC ปะล่ะ
อ๋อเจอละ
ไปไหน
ตรงนี้ครับ
อุ๊ยหมาใครอ่ะ โอ้
มาบัง ใส่ชุดเกราะหนัง
เขาขับมา ชุดเกาะหนัง ใช่ชุดเกาะหนัง ฮะไปไม่ได้ ทำไมไปไม่ได้
ไม่รู้
ไม่มีที่นั่ง มีหนังบ้าล่าเขาจะครับ เอาดินไปทำอะไรอ่ะ
ป่าไม่ได้เอาดินจะถางตรงเนี้ย เพื่อทำบ้าน จะเริ่มทำแล้วนะครับ ผมจะเริ่มทำบ้านแล้ว
กี่ชั้นดิ ชั้น
ฮะ
มันเยอะเกินมันเยอะนะเว้ย จะเอากี่ชั้นดิ สองชั้นไม่พอหรอกมันก็เหลือไม้
ถางเสร็จยังอ่ะ
สามชั้นเลยไหมล่ะ ประมาณ ดีพอดีพอดี
โอ้โห จะมืดอีกแล้วครับ ปารีบไปนอนครับ
เตียงอยู่นู่น
เดี๋ยวผมพกเตียงมาเลยดีกว่า
เอาเตียงมาเลยเอาถังได้เลย
มืดก็นอน มืดก็นอนเลยครับ ในนี้ก็
ไม้อยู่ที่บ้านเก่าใช่ป่ะไม้
ธรรมดาธรรมดาครับ
รอบไม้อยู่ที่บ้านเก่าใช่ป่ะ
ใช่
ไม้อยู่ที่บ้านเก่า รับเก็บไม้ไว้กี่
ผมทำประตู เดี๋ยวผมจะทำประตูเหล็กนะครับ ปานอนก่อน
รับไม้อยู่ในกล่องใช่ป่ะ แล้วนี่ตัวเขาก็มีอีกชุดหนึ่งครับป่ะ
ไม่เอาลองมาช่วยสร้างดิ
ก็เขาถางอยู่ เขาต้องการนี่นะ อะไรวะที่ขุด
บังอยู่ที่ขุดอยู่ในกล่องนั้นแหละ
นี่ไงเจอแล้ว
ที่ขุดเหล็ก
เจอแล้ว
ไป
เดี๋ยวเขาไปขุดเอง
ปาไปกัน บ้านผม ผมไม่ออกไปไหนไกล ตอนแรกกะจะออกไกลๆครับ
แต่หมู่บ้าน NPC มัน พอเวลาจะแลกของก็ ต้องเดินไกล
ไป ไม้
โอ้ถังดินหมดเลยไง
ค้างให้หมด
ประมาณนี้พอ บอกดินบอกดิน เก็บไว้ใช้
พอแล้ว
บอกดินเนี่ย พอเวลาตกถ้ำเนี่ยก็ใช้บอกดิน
ไปเอาไม้มาช่วยต่อเร็ว
มีถัง
เดี๋ยวมันเกินเวลา15 นาทีนะ
ก่อน ก็ไปคลิปหนึ่งเลย อุ้ยอาหารหมด หลอดอาหารหมด
ได้ครับ
มีอาหารปะ มีอาหารปะ
ไม่มี แล้วเล่นมี
เอามาหน่อยดิ
เอาดิ
อะ ชิ้นเดียว
เออ
รู้หลอดอาหารเขาตี ไปเอาอาหารที่บ้านดีกว่า
กินไปดิ มาเดี๋ยวมานี่ด้วยมาช่วยด้วย โอ้ไม่ได้เตรียม pickaxe pickaxe อะไรมาเลยอะ เดี๋ยวมึงขุดไปก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกรีบสร้างเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิน15 นาที
โอ้ยอาหารอาหาร วัว
บ้านของเรา
ฆ่าวัวไปล่ะมีไข่วัวอยู่อะ
เอาดิ
มีไข่วัวอยู่61อัน เป็นวัวเห็ดนะ
ข้ามันก็จะได้เห็นไม่ใช่หรอ
ได้เนื้อด้วย เอาดาบก่อน
ไปครับ
ไอ้วัวปิดประตู
เราทำบ้านต่อครับ
ตาย เอามี
เรื่อยๆ บ้านนี้ก็จะทำประมาณ
เฮ้ยละ หายนี่ไม่เจอว่ะ มีดาบ ไม่มีมีดาบไหม
สร้างไปเรื่อยๆครับ
เจอละ เจอมีดาบละ เซตตายแน่วัว
สร้างไปครับ
ไงโอ้นี้
โอ้หมด
ทำไมมีแต่กระจกอ่ะ
มีหลายชุดครับผมไม่กลัว
กระจกเพียบเลย อ๋อเนื้อไก่ โอเค เราจะปล่อยวัวมา
ก็ เอ้ย
ก็
รู้แล้วครับ
ดาบ
ผมลืมอะไรอย่างหนึ่ง ลืมวางกระจกครับ
มา
ผมต้องโอ้
ไป
ผมแหน่
ไป ไปปานี
ต้อ่งวิ่งกลับไปเอาบ้านไปเอา นี่ครับขวานเพื่อความรวดเร็ว
นี่ มา เอามาเอามาเอาเนื้อวัวมาอันนี้เป็นวัวเห็ด
เดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้มาให้พร้อมเลย
เนี่ยเขาเจอไข่วัวเห็ดอยู่อะ เขาเลยข้ามเนี่ย จะได้เอาเนื้อมา ฆ่ามาแล้วเรียบร้อย
นี่
มีเนื้ออยู่13อัน อีมึงครับเขาเอากระจกออกเลยนะ
นี่ครับ มา
เขาเอากระจกออกเลยนะ อยู่ที่ตัวเขาอะเขาจะย่างเนื้อ กินไก่ก่อน
นี่ครับ แล้วก็ สร้างนี้มา เราจะไปขุดกันครับ น้องผมมา
อุ๊ย อิมเบาๆ อิมไม่ต้องเข้ามานะ
นี่ครับไปเรื่อยครับ
อยากเข้า
บ้านผมมาตายแล้วครับ
นี่เขาจะทำรางไว้ให้
เข้ามาแต่อยู่บ้านเก่านะ
อยู่บ้านเก่าก่อนนะ กำลังทำบ้านอยู่
อะไรเนี่ยมันรับอ่ะ
ไปเลยครับ
นี่คือทางไปบ้าน
ทำบ้านของเราต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
จะอยู่ด้วย
ไอ้นี่หมดเลยนะครับ
มันยังสร้างบ้านไม่เสร็จ
อ้าว อ้าวไม่มีใครอยู่กับอิมเลย
งบนี่คือทางกลับบ้าน
ไปครับ
เขาทำทางกลับบ้าน
แต่ไม่มีใครมาหาอิมเลยอ่ะ อ้าวนอน
นี่ครับทำของเราไป แล้วก็ตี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 
อ้าว
อิมก็เดินตามดินมาดิ
ไม่อยู่ไหน
เฮ้ย ผมว่า
อุ๊ยพัง ที่ขุดพัง
นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกครับ เป็นกระจกมา
ไม่ยุ่งกับลบหรอกมาลบหรอกไม่ให้อิมยุ่ง
ต่อ
อิมก็อยู่บ้านเก่าก่อนดิ
หยิบของเหรอ
ต่อ
อย่าเอาอะไรของในกล่องนะ บังรอนึกว่าวัว
ในกล่องไม่มีของอะไรหรอก ไม่มีของอะไรทั้งสิ้นเลย
ไปเรื่อยครับ
ไหนว่า
เรื่อยๆ
อิมเป็นตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปเรื่อยเลยครับ นี่แถบหนึ่งครับ
ตัวกับสลัมมือ
มา
วัว
ไม่รู้อ่ะตัวอะไรอ่ะดู
ทำบ้านต่อ ทับเลย
อ๋อรู้ละ
เดี๋ยวผมค่อยตีทางทำประตูใหม่ครับ
เอาที่ขุดก่อน ครับ
แต่ว่ากล่องกลม
เจอแล้ว ครับมาได้ละ
ไป
ยังไง
ไปครับ
เห็นแล้ว เห็นของแล้ววู้
ไปเลยครับ
ไม่มีหรอกในนั้น
ไปเลยครับ อ้าวหมด
มึงบอกให้อิมเดินตามดินมา
ไปเรื่อยเลยครับ
บางทำอย่างนี้ โอเค
ชั้นแรกก็จะประมาณนี้นะครับ
และอยู่นะบ้านเราอ่ะ
แล้วผมก็ต่อไปชั้นหนึ่งแล้วก็ทำพื้นครับ อีกชั้นเดียวครับ
ก็หนาและบ้านเราอ่ะ
อันนี้ชั้นพื้นครับ
หมูมีกระจกหลายชั้นจัง
โอ้ มันจะเร็วกว่านี้นะครับ ถ้าน้องมา
ยังไงเห็นแล้ว อิมเห็นแล้วนะ
ไม่ใช่บ้านหลังนั้นว่ะ บ้านหลังใหม่ละมึงอยู่บ้านหลังใหม่
ไปเลยครับ
นี่อิมมึงอยู่บ้านหลังนี้อิม มึงอยู่บ้านหลังนี้ไฮ
โอ้แล้วอยู่ไหนกันเนาะ
นี่ครับไปเลย
อะไรเนี่ย
เรื่อยๆเลยครับ
อิมก็ดูชื่อเอาดิ
มันไงเห็นแล้วสองคนนั้น
เรื่อยๆเลยครับ เรื่อยๆครับ
อิมช่วยวางดินหน่อยดิ
ได้อีมีดินนะเอ้ยอีมีดิน
เราก็จะปูพื้นกัน
หินนานไง เห็นปะ
เราเอาท็อตไปปักในบ้านดิ
อิมอย่าทำอย่างนั้น
นี่
มันไม่สวย
เราเอาท็อตไปปักในบ้าน
เออจริงด้วย
มีท็อตยัง
มี6อันเอง
นี่ไงเอามาอีก เนี่ยตรงเนี้ย เอาท็อตไปปักนะ
สี่มุมใช่ป่ะ
เราจะทำพื้นหรอก
กลม
เอาสี่มุมใช่ป่ะ มารับไม้หล่นเขาเก็บไหม ไหนบ้านอะประตูอะ
กลม เออ
ประตู นี่ตีทางนี้ลอม นี่ทางนี้
ตีดิ
เนี่ยตีทางเนี้ย
ไทยอยู่บ้านหลังใหม่กันแล้วอ่ะ
โอเค
สองประตูนะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาอ้าวอยู่นี่ด้วยเจอแล้ว
สี่มุมเลย ปักแล้วนะ
บาย
นี่ไงเฮ้ยอากลอมยังเจอเหล็กด้วยแน่
เงียบ
อากลอม อากลอม อากลอม
อุ้ย อิ่ม
ยังเจอเหล็กด้วย
ไปครับ
ยังเจอเหล็กด้วยแน่
เรารีบปักไว้
อากลอม
ปักให้มันสว่างเลยนะลำ
อากลอม อากลอมยังเจอเหล็กด้วยนะ
ปักโคตรไกลเลยแหละ
อากลอมยังเจอเหล็กด้วยนะอากลอมยังมีเหล็กด้วยนะ
มั่ว รอมันก็มีวะ
นี่ครับ
มีบ้านไหน
ไป
มันอยู่ในนี่
ไหน
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
หมดยังอ่ะ
ไม้เราเยอะ เฮ้ยไปเอาไอ้นี่มาดิ
อะไรอ่ะ
ไป วิ่งไปขุดเตียงมา ขุดเตียงมาให้หมด
ได้เดี๋ยวโดยพี่คุณเอง